ปล่อยรถไหลช้าๆครับ ตอนนี้เรากำลังขับออกที่พุทธมณฑลจังหวัดสมุทรสาครนะครับ มองไปข้างหน้า เราใช้เกียร์หนึ่งนะครับ ออกตัวมาเมื่อสักครู่นี้นะโอเค ขึ้นกลับให้ครบครับ น้องเต่าดีครับ แล้วก็ปล่อยคลัตช์ให้หมดนะครับ กดคันเร่งเบาๆ กดครับ กดให้ได้ยินเสียงรอบเครื่องยนต์ดังวูด รอบของเครื่องก็ประมาณ 2,500 รอบ เกียร์หนึ่งก็จะได้ประมาณ 20 RT ได้รอบแล้วเปลี่ยนเกียร์2เลยครับ เหยียบคลัตช์ให้สุดนะครับ แล้วเท้าขวาควรยกจากคันเร่งนะ จากเกียร์หนึ่งลงมาว่างก่อน ด้านซ้ายสุดดันลงดีครับ ค่อยๆปล่อยคลัตช์ก่อน ค่อยๆปล่อยคลัตช์ให้หมดก่อน โอเคครับ ปล่อยคลัตช์หมดแล้วกดคันเร่งได้ครับ ข้างหน้าโค้งทางด้านขวาใช่ไหมมองหน้ารถครับ ให้หน้ารถเราชิดมาทางเส้นสีขาวทางด้านซ้ายนะเนี่ยมีรถสวนมาใช่ไหมเพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราไม่ชิดมาทางเส้นสีขาวตัวรถเรานะ อาจจะล้ำไปทางเส้นสีเหลือง โอเค เท้าขวายกจากคันเร่งแล้วมากดเบรกก่อนนะครับ เราจะไปบ้านแพ้วนะ โอเคเหยียบเบรกครับ ตรงนี้อันตรายครูอยากให้ใช้เกียร์หนึ่งช้าๆแล้วไปหยุดรอด้วย ต้องหยุดรอนะ เราไม่ไปเลยนะหยุดรอดูให้ปลอดภัยก่อน ขึ้นอีกครับ ขึ้นอีก อีกครับ อีกครับแล้วก็หยุดครับ หยุดนิ่งๆเลย หยุดจึ๊บเข้าเกียร์หนึ่งครับ เราจะขับออกตัวจากที่ลาดชันใช่ไหมทางขวาอย่าปล่อยเบรกก่อนนะ ปล่อยเบรกเมื่อกี้รถไหล โอเค ทางขวาเขาจะเลี้ยวเข้ามาทางซอยที่เราอยู่ โอเค มองซ้าย โอเค ได้ละ ปล่อยคลัตช์ก่อน ต้องปล่อยคลัตช์ออกมาใช่ไหมปล่อยคลัตช์ออกมาให้รถมีกำลังแล้วยกเบรกเลย ดีครับ มองซ้าย ดีครับ โอเค แล้วส่งคันเร่งนิดนึง เร่งครับ เร่งเบาๆ เร่งเรื่อยๆ เร่งเลยครับ เร่งเร่งเรื่อยๆครับ อย่าผ่อน อย่าผ่อน เร่งเรื่อยๆนะ ถ้าเร่งแล้วไปยก ถ้าเร่งคันเร่งอยู่แล้วไปยกเท้าขวาจากคันเร่งรถจะกระตุก โอเค ได้รอบแล้ว ได้ยินเสียงแล้ว เหยียบคลัตช์แล้วยกคันเร่งว่าง ซ้าย ลง โอเค ปล่อยคลัตช์ออกมาก่อน ปล่อยแล้วเร่งคันเร่งเลยนะครับ นี่รถคันหลังเขาเห็นเราช้าเขาแซงเราไปแล้ว โอเค มองข้างหน้า โอเคเปลี่ยนเกียร์สามเลยตอนนี้ได้แล้ว ได้เกียร์สามครับ ได้เกียร์สามเหยียบคลัตช์ก่อน แล้วเท้าขวาควรยกจากคันเร่ง จากเกียร์สองขึ้นมาว่างแล้วดันตรงนี่คือเกียร์สามนะ ค่อยๆปล่อยคลัตช์ก่อน ดีครับ ปล่อยคลัตช์หมดก่อนนะ แล้วกดคันเร่งได้ดีครับ สายตามองข้างหน้าไว้ ข้างหน้าโค้งทางด้านซ้ายค่อยๆนะ เท้าขวายกจากคันเร่งก่อน ก่อนเข้าโค้งต้องช้า เท้าขวายกจากคันเร่ง ถ้ายกแล้วยังเร็วอยู่ต้องกดเบรกนะ โอเค พอเข้าโค้งได้แล้วกดคันเร่งต่อเลย เดี๋ยวเขาเรียกว่าจับรัศมีโค้งได้ ก่อนเข้าโค้งต้องช้า แต่พอเข้าโค้งแล้วเห็นว่าปลอดภัยแล้วส่งคันเร่งเลยนะ ใช้เกียร์สามก่อนดีเลยตอนนี้ฝนเริ่มตกปล่อยๆแล้วนะครับ ตีตัวนี้ตีลงมา ตีลงมาหนึ่งที โอเค อันนี้คือเปิดที่ปัดน้ำฝนนะ ระดับที่1โอเคเร่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคันหลังเขาเห็นเราช้าเขาจะแซงเราได้นะ เพราะว่าเส้นตรงกลางคือเส้นสีเหลือง และเป็นเส้นปะนั่นหมายความว่าถ้าเขาเห็นเราช้าเขาจะแซงขวาเราได้นะ โอเคเร่งไปเรื่อยๆ เส้นสีเหลืองเป็นการบอกให้เรารู้ว่าทางขวามือจะเป็นเลนที่เขาสวนมาด้วยนะครับ ตรงนี้คือทางโค้งเป็นเส้นทึบห้ามแซง โอเคเร่งต่อไปเรื่อยๆครับ เร่งต่อไปเรื่อยๆ ยังคงใช้เกียร์3อยู่นะ โอเคเร่งครับ รถเราช้ากว่าเราก็พยายามชิดทางด้านซ้ายไว้ ถ้าคันหลังเขาเห็นเราช้าเดี๋ยวเขาหาจังหวะแซงเราไปได้นะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เร่งไปเรื่อยๆนะครับ เราติดป้ายไว้ข้างหลังแล้วว่า มือใหม่หัดขับใช่ไหมคันหลังเขาหาจังหวะแซงได้ เขาก็จะแซงนะ เพราะว่าถนนนี้สามารถแซงได้เนื่องจากอะไร มีเส้นปะอยู่ทางด้านขวาแซงได้นะครับโอเคเร่งไปเรื่อยๆเลยครับ
โค้งเยอะครู
โค้งเยอะก็ต้องระวังนะครับ
ชะลอความเร็ว
ข้างหน้านะข้างหน้ามีโค้งซ้ายโค้งขวาใช่ไหมตอนนี้เราใช้เกียร์อะไรอยู่
เกียร์สาม
โอเคเร่งได้ครับใช้เกียร์3ประคองได้ครับน้องเต่าใช้เกียร์3เร่งเพิ่มนิดนึงได้กูดูโค้งแล้วไม่ยากโอเคเร่งเพิ่มอีกนิดนึง ส่งคันเร่งเพิ่มเลยดีครับดีครับโอเค ข้างหน้าโค้งซ้ายนิดนึงมืออยู่ตำแหน่งเดิมคือ9กับ3หมุนแต่พวงมาลัยอันนี้เขาเรียกว่าหมุนพวงมาลัยแบบ fix hand นะการหมุนพวงมาลัยแบบนี้ใช้ในกรณีของการเข้าโค้งกับการเปลี่ยนเลนนะเพราะฉะนั้นมือเราไม่ต้องยก ไปยกมานะครับไม่ต้องยกจากพวงมาลัยเราใช้มืออยู่ตำแหน่งเดิมแล้วก็หมุนแต่พวงมาลัยได้นะครับโอเคข้างหน้าติดรถติดใช่ไหมโอเคเหยียบเบรกก่อน เหยียบเบรกก่อนแล้วก็เหยียบคลัตช์ลงไปโอเค ตอนนี้ ขยับไปโอเคเปลี่ยนเกียร์2ก่อน จากเกียร์3ลงมาว่างก่อน ดันซ้ายดันลงโอเคปล่อยคลัตช์มารถเขาไม่หยุดใช่ไหมไม่หยุดแล้วก็ปล่อยคลัตช์ออกมาแล้วก็ไม่หยุด โอเคประคองเกียร์2ได้ครับปล่อยคลัตช์ออกมาแล้วก็กดคันเร่งต่อได้เลยครับ